กับสบายดีเพื่อนพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะพบพ่อกับช่องน้อง อาเนยเลยพี่น้องป้าตบผมแม่น้อง อาเนยกันเลย
สบายดีป่ะลุง
หัวย้องสลังตองสบายดีปะลุงกันลูกพี่
สบายดีป่ะลุง
ตอนท่านจะเข้าบ้านนั่นลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย เอา เอาเฮ็ดละโง่กับอัน บักหม่องซุกไปผากพอทาบอยนะพี่น้องเนาะกับเบา ไปผากัน บาบอยพี่น้อง กับอันเฮ็ดละโงกไปผากมาใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ยไปลูกเตรียมตัว
เตรียมตัว
ไปเดินทางต่อพี่น้อง
ไป เดินทางต่อ ด้วย
อุ้มจับธงมาเขียวดู เอ้ารถไทยไปได้บัด
ไป
บ่จักสายจักครัวใช่ปะ รถไทยเพิ่นพี่น้อง แต่รถไทยไปทางเขาสิไปเพิ่นบัดขี่รถมาเนาะเขาก็เลยมาทางนี้ บรรยากาศร่มพี่น้องไอ้ฝนก็สิตกกันละ รถมาก็ออก จากบ้านเนาะ ท้องมันเขียวบ่ เออ ทางฮอดแล้วนะจ๊ะ เสื้ออยู่กับพ่อเลย เอาภาษาเมื่อยเพิ่นกินนะนะ ได้กินอยู่
แม่
แก้มบุ้ม
เออ
นั่งลง
สีเขียวแล้วปะลุงตอนนี้ ตำรวจถาบอยแล้วจ้า
ป้าโทษพักกันนอนสบายได้กล้าวันละบ่ละสาว น้ำพันได้บ่
สบายดีพี่น้องเนาะสบายดี
ป้ามาถาเจสมักหนาข้าวเบิ่นๆถ้ามาถาเจนี่
เอาเห็ดมาขายเพิ่นว่า
สวัสดีพี่น้อง
ป้า เอาเฮ็ดแบ่งมาให้แกงเลยนี่นี่
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกน้ำพอเอาเนยไปหาดอกนี่นั่น
พี่น้อง
ข้าวม่วงสุก
อืมขอบใจหลายๆคือ
อืมอืม
ก็เราแต่กระเตนคือเห็นเรื่องแต่สตอรี่เว้ยคือว่าเป็นตาเสะคือเด้อ
เออพออันนี้ไปเยื่องได้อยู่ได้ ถ้าเจ๊ไปได้เอามาให้เพิ่นซ้ำ
มองในเฮือนนั่นนี่นะ ได้กินอยู่
เฮ็ดละโง่คันใดเออ
ขอบใจเด้อเฮ้ย
พออันนี้ไปเยื่องให้เพิ่นไปตั้งแต่ตีสามตีสี่ผู้เดียวนะ
ลงมาแม่เลย เออไปยังเอา
ไปเยื่อง
ลายบ่
ก็พอได้ท่านบ่เยื่องกับบ่ท่านเขาคนหลายอาจจะไปให้แม่อันใหญ่เขียวหน่อยหนึ่ง
อืม
แม่นแม่น
มันหอกใหญ่เนาะไปเนี่ยของม่วงเนี้ยนี่นะ
แดดนี่แหละ มะม่วงปุ๊บมานี่แหละ
นี่ไง
ม่วงม่วงเซนน่ะนะ แซ่บคือกันได้ ม่วงซอปีนี้บ่เป็นเนาะล่ะสาว
อืมเป็นสิบสองหน่วยดิเอ้ย อีแม่
เอาน้องมาเลยลูก
เอาน้องลงเร็ว มันบอกว่าดอก
อ่าเป็นหวัดอะไรกันได้
ง่วงมันจะย่านคน เอาน้องลงมาเดี๋ยวมุม
เย่
อ๋อ
เย่
ละสาวเพิ่นเฮ็ดหยังแกงหน่อไม้บ่
เย่เย่
ไม่อันนี้ ใครนั่นน่ะ
อืม
ประดำบ่เลย ประดำคือประเทศ
ประเทศ
เอ๊ะไปเห็นยัง
อ่า
มันตัวกินหมม่วงสบายดีปะลูกนะไหมลูก
น้องมินนี่
อะไรอ่ะ
เห็ดดีๆเห็ดดีๆ
อืมเตอ
อีกุจิ
ปิ
อันนั้นใช้มาสินั่นอุ้มไปตลาดหน่อยนาง
อ่ะ ส่งขาด ส่งขาด
ฮะตัวนั้นบ่
ตัวนี้
นี่
อาบน้ำบ่หรือใดน่ะ
อืม ไป
ตัวนี้เอาไปตลาดนะตัว
ไปไปขี่
โอ
น้อย
ใส่อีเผือกตอนไปตอนนั้นเด้
้ เออเออเพื่อพุ่น
แม่นบ่
แม่นนั่นแหละ
ตอนไปนี่ไปขายของเด้อีเผือก
ค่อยอุ้มจนบ่อยากได้
เอออีเผือกมัน
เอ้ยเพื่อ
ตอนนั้นมันยังน้อยหรือตอนใหญ่
ตอนน้อย
มาจะบ่ตายเนาะ
กุจินี่
มาตายบ่
มาเฮานั้น สามตัวตายเบิดสีขาวซองมาปุ๋ยตัวหนึ่งตัวบนอ้วนน่ะ
มันใหญ่มาใหญ่มาหน่อย
มันซ้ำนั่นแล้วมีตัวใหญ่ๆ
สามนี้ เออสามนี้เริ่มได้
เออ
มันปัวท่านกับท่าน
ตายเบิดแล้ว
อืม
ตายสามตัว
ตัวนั้นนี่เพิ่นนั่นสมสู้ซักยาให้แล้วก็เศร้าซักยาให้ซองเถื่อแล้วนะอีเผือกน่ะหลอดตาย
เดี๋ยวนี้ อันมาพ่อใหญ่น่ะปัวนั่นก็บ่ทันแล้วฮู้ว่ามื้อนี้มื้ออื่นมาบัดสิหาอิหยังมาปัวแบบ ซุมเฮาก็บ่ได้ค่อยสนใจบ่ได้ว่าตายเบิด
ตะเกียนมาเฮ็ดเด้อตามประเทศมัน
เอาเฮ็ดมาเฮ็ดเอา
เพิ่นอยู่กับไผน่ะ
เฮ็ดยังก็เสียง
ผู้เดียวติ
พ่อแม่ที่เฮ็ดยังก็เสียง
อืมเอาเบิ่งเอาไปให้เพิ่นก่อนไป
เป็นน้องงู
เฒ่ากินข้าว
อืมไป ไปบุญไม่ทำเทนหนึ่งจะเทนมา
ไปเบิ่งมื้อทาน
อันนี้
เฒ่าเทนก่อน
คือว่าเอาบอกอีคิวมาเล่นแน่
ไปยังจังเมื่อยยังบ่ได้กินข้าวนี่บ่
มีแนวกินอยู่แล้ว
ผู้สาวสองคนนี่
กูกิน
ฮะ อ้าล่างเฮ็ดคือกันอีกมาทางนี้ก็ได้
ได้อะไร
เฮ็ดนี่แล้วนี่เฮ็ดก่อบ่ละสาวคือเฮ็ดหยังนั่นแหละนะออน
สบายดีพี่น้อง
อื ม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง อุ้ยอยากได้ผู้อยู่ทางหลังกันได้
ได้สิดังไฟ
อื
สู้
มเธอ
แม่ลูกอ่อนนั่นเห็นหน้าเห็นตา
อัน โอ้ยมาเนี่ยก็พ่อกล้วยได้เฮาบ่ได้ไปทางใด
จะเดือนแล้วนะ
หากระเดือนไป
อืมบักใหญ่
สิไปทางใดได้ให้มีแต่ให้ขี้ให้ก็ดอกละซาวเว้ย
บ่บักใหญ่
บ่ง่ายหาขี้ให้
อืม
กำลังเบ่งให้แห่งกระผุบ่เฮาบ่
เอาไม่เถ่าแต่น้องๆกันเนาะ
ไอ้ถามป่ะ
ขี้ตกเพิ่นก็ดอกเราไปหาเองบ่
มอเข้ามาหาอีกหรือเปล่า
อืม
มันไม่จะโตกันพอน้อง อ้าย
อืมอืม
ตั้งไปก่อน หวยเอาแล้วเอ่ย
เอ้อผักม่วง <laughs> ก็เอามาให้เพิ่น
แพ้มาให้นั่น
ไผไปหาละสาวนี่นะ
จะซ้ายแล้วไปหาหมูเก่า
ไปหาทางใด
ไปโมง
หัวมุงเออ คนก็สิหาหลายบ่ลืมบ่ลืมเนาะ
เอากลับมาลูกนะ
เอ้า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 
แพ้แพ้มึงหัวมาเจ้านะ
พาม่วงมาจ้าล่ะลูก
แพ้มาให้ เนาะ บ่แพ้มาให้มะม่วงนะ
<laughs>
ว้าวดู
ลุงจักแล้วเนาะ
มะม่วงบ่ค่อยเป็นมาทางนี้เดี๋ยวนี้
บ่ได้
บ่ได้ว่าบ่
ปีนี้นะ
กินสำนา
ค่อย
ปีนี้หันใด
มันบ่มีมะม่วง
แม่นในบ้านก็เป็นแต่ในเฮือนเฮาแหละกับนาใต้เท่านั้น
อืม
โนโน
อืมเจ๊เฒ่าบ่มีบ่ได้พานี่
ของขดหน่อยเนาะ
หนังเหี้ย
ไม่สาธิตมันจะใช่
บ่ได้ยินแม่น้องดำว่าเฒ่ามันหลายหลายค่ะว่า
อยู่ใส่
อยู่ในใช้เดียวนี่บ่
ก็จึงแล้วก็ว่าถามอยู่
โอ้ยเขาลงไปสอนบ่เห็นถือ
ในวางงันในวางมึงไปเอาหั่นแหละว่าซั่น วางว่าหน้าเจ้า
เขาลงไปสอนนี่มันบ่เห็นถือเท่า
อื
มันถึงว่าว่าจะที่อยู่ถอด
ม <laughs> ยังว่า
เนี่ยยินตั้งแต่เห็นบักดำมือน่ะถามเคยล่ะมันมาหยังมาเอาเท่าว่าซั่น
อื
ว่าไม่เท่ามากเอาเมื่อแต่ในนี่ว่าซั่น
ม อืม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 
บักเขาลงสอนแยงมันก็ถือแต่ว่ามันมีเท่า
จาก บ้านห้อยปังได้บ่มีบ่
อัน
บ่ได้กินสำนะ
หาได้ยินอัน ได้ยินเคยล่ะว่าพ่อน้องอ้ายยืมสวิงไปเอาเท่า
อ้าว
อยู่
มาทำให้น้องนี่เฮ้ย
บ้านนาโบว่าซั่น
เออ
อืม มันน่ะบ่
บอกไปว่าน้องมันจะดำมีเท่า
นี่นะ ก็ลงศพอยู่
ตาที่เพื่อนเนี่ย
เฮ็ดละโงกเอานะหัวโมงนะบ่นี่นะ
เจ้ามีอยู่แต่
เป็นละงูพ่อน้องอ้าย
เออ
มันอ้วนมันขี้ดื้อบ่ ยิงมือซ้ายอะนะ
ไผ
เล็กหน่อยนะ วิ่งมือซ้ายเดี๋ยวนี้
ผู้ชาย
น่ะ
ได้ผู้ชายแล้วยังวะ
มาน่ะเนาะ
แม่นว่าสิบ่ได้
ได้ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
ไม่อยากจืด
แม่นว่าสิบ่ได้ผู้ชายให้แม่ใหญ่จืดเนาะ
ไม่อยากจืดมาน่ะเด้ฮะ
อัน ไอคิวและแหกก่อน
อืม
น้องคำแหกก่อน
อืม อืม
คือวันมาเนี่ยบักคิวน่ะ
คิวนะยังเมื่อบ้าน
อืม
อุ้ยมันดื้อเลยนะมันอยากกันค้านนั่นดิ
อืมอืม
มันอยากนักกระต้นกระโตมัน
ใครสิมาอยู่นำแม่เฒ่าวะ
จับเทียนเทียนข้านเอามัน
อุ้ยอุ้ยอยู่แล้ว
จังแท้ผู้อยู่ทางหลังอยู่สู่
ทางล่างก็ได้เป็นวัดนี่น่ะนางอเนย
สิอยู่ สิอยู่นำแม่เฒ่าบ่
ปะ
ผู้อยู่ทางหลัง
อันไหน
อยู่นำแม่เฒ่าบ่ลูก
อันไหน
อยู่บ่
อืม
เจ้าได้นำมาเอามา
ก็ไว้อยู่นี้
มาไว้อยู่นะ
ว่าอยู่หน้าเล่า
อืมอืม
เสียในเฮือเฮือนเราที่สว่างก็มีบ่
เงินอยู่เด้
เป็นลูกสาว
อื ม
เรียนลูกสาวหล่าเด
อืม้อืมอืมอืม
เออไว้อยู่หน้ามันก็ไปซอยน้ำอยู่แล้วเออ
อืม
อืม อันนั้นก็ไปก็เฮ้ย
โอ้ยผ่านอันนี้ของไว้แล้วกัน
เธอปฏิญาณพี่ชาย
<laughs>
ไปไปก็ไปบนเดียวกันแต่ว่า
แม่นอยู่
เอาเกลือมา
แต่ตอนนี้มันยังยากไม่ได้ไปบนเดียวกันนะ
เอ้ยพี่ชาย
อืม หน้าเจ๊น่ะขาวแล้วน่ะ
ควันมาลูกหลาน
หน้าเจ๊ดำก็ขาวเลย
ควันเดี๋ยวบ่
หน้าละสาวน่ะใส
อันนี้หนาซ่ามันดำเหรอ
บ่ได้ใส่ครีมแล้วบ่
อืมข้าแต่ยังดอก
ก็ยามแล้วมันก็ใสมันบ่ได้ว่าสีดำมันใสแบบ
ยาอะไรมือได้กินมันไข่มุกนะ
บ่ละสาว
ใส่อันยังแทนวะ
มันเป็นหยังคือยา
บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่เป็นหยังดอกใส่ตัวครีมเขามาใหายก็ใส่ไป ไปเลย
เออ
เอาใส่แดกเมื่อแล้วบ่นะ
จ้ะ
สมควรสมควรเมื่อยแล้วสู
มาแต่งานศพนะ
นี่สิเมื่อมาจะลงนะนะ
มาแต่เก้าโมง
เออ
มามากินน้ำไม่ถ่ายได้ไหม
ฮะ ไปใช่ลูก
ไปบ้านฟังนะ
อืม
งามงาม ไปบ้านผับบริเวณเก็บจ้า
เฮ็ดบ้านเขาเฮ็ดกินทรายเด้อยากล้างยากเลยได้
เออ บ่ยากค่ะเกลือ
บ่ อืมเขาก็ใส่ไว้ยังบ่ทันได้ล้างหั่น
ฝากกินฮอดซะนี่เด้อ
ตัวนี้นะบ่มีมาใกล้
โดย ไปเสียหญ้ามันได้
อืมมันหนาเที่ยววันบ่สนะ
ไปผู้เดียวแล้วหญ้ามันแล้วลายแล้วอยู่บ่ได้ละสาวเอ้ย
อืม
หญ้าหญ้าหำหมูหญ้าเขาเอิ้นหญ้าหยัง
ยายหมู
แม่มึง
เออแหหมูนั่น หลายหลายถ่วมที่
สนี่เอ้ยบ่เอาเขาเชียร์หยามันบ่สนี่
เอาหั้นแหล้วเนาะพี่น้อง
แม่ละซาจะไปเสียซอยวันละได้
<laughs> ไปเสียซอยโลดว่านี่
มือนั่งไปนั่นบุญออกไปบ่เนาะ
บางไผใส่เนาะบัดนี้
มาหา
ลาน้ำบ่ มื้อใด
อือ
เออจักแล้วเด้อ
โอ้ยร้านรักบ่ได้ว่าสู่พังบ่เนาะ
อืม
บักลานนี่คือมาชวนแต่ทางนี้เนาะบักลานนี่
อืม
ไผ
กอด
เออเขาก็
มันส่วนสนาสร้างทำนี่วะ
ยังบ่ได้ส่วนบ่จักเรื่องใด
แต่สร้างมันป่ามันคือบ่ส่วนวะ
จักเพิ่นสิไปหรือบ่หรือใดแหละ อ่ะบ่แน่ก็ไป บางไผบางไผใหญ่ได้บ้านนั่นน่ะ
เปล่าบ่
อืม
ฝากบอกน้าแม่ละสร้างส่วนมันหรือหมู่ไฟเหรอ
โดยได้สิบอกเพิ่น สิไปเฮือนมันใหญ่เคี้ยวต่อระบาดยันคนน้อยหายละซาวเว้ย
อืม
อืมอืมอืม
ขอบใจขอบใจหลายม่วง
อืมขอบใจคือกัน
เอาเพชร
กินโลดบางม่วงนั่น
ครับ
โมขอบใจแล้วแบ่งมาให้แกงเฮาก็แกงบางเพนก็แกงเฮ็ดเผึ่ง
อืม
นี่ก็เมื่อก็สิล้างแกงคือกันเฮ็ด
ใส่เกลือด้วยนะให้มันจะออกง่าย
โดย ใส่เกลือมันล้างง่ายเนาะ อืม
เฮ็ดบัวเนาะ
ยังบ่ได้ ฮะ
เฮ็ดบัวนั่นละเศร้าน่ะ เอาเอาเกลือใส่น้ำแต่อันถ้าดอกมันตูมนะ
เออ
แล้วก็ขูดข้าน้ำเลยนะ ออกง่าย
เออ
อืม
ยังบ่ได้กะบ่เดี๋ยวนี้นะ
หมดแล้ว ได้ปะ
ได้แล้ว
ตาตา
พ่อใหญ่ก็ได้สี่เฮาก็ได้สี่
อืม
พอเนยจูบตกสี่ตาพ่อใหญ่นั้นน้ำพ้นตื่นมาเช้ามาก็ได้เอาน้ำนั้นย่านบ่ทันน้ำน้ำมาเช้ามาได้น้ำในมักลายหนึ่งมันบ่ได้บกซ้ำ
อืม อืม
น้ำลายแจกคาตาลูก
บ่เพิ่นแช่ไว้แช่กระปุกไว้ก่อน
อืม
เพิ่นเห็นน้ำให้หน้าเพิ่นลายหั่นเด้
อืม
สิไปเฮือนมันอย่าเคลียร์กันอย่าคนน้อยหายเด้อละซาเด้อ
อืมขอบใจขอบใจ
ใจละลาย
อืมอืม
เอาเฮ็ดละโงกมาเพิ่นอ้อนี่เลย
คลิปอยู่ว่าอัดแล้ว
หากยาล้างเฮ็ด
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนทุกคนเด้อ
<laughs> เลยไป
น้องอันเนยเอ้ยน้องอันเนยว่าซั่นแม่น้องอันเนยได้ยัง
แบ่งมาให้แกง <laughs> แม่น
แบ่งมาให้อัน ไอ้เขียวแกงสิขอบใจเด้อ
โดย ป้า
ใจหลายๆสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
แต่ลูกชายเพิ่นก็ได้ อืมเด้อ
บ่เบาแล้ว
อ้าวน้องอันเนยลงบ่ได้ลงมาลูกลงมา <laughs> อ้าวพากะแลนมาลืมมาลืมเขาหาอันบ้านนี่
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนี้เบิ่งกับเจ้าขายกับเจ้านะ
แม่น ภาษาหัวแตกก็เป็นหวัดลูกนะเด้ไอแล้วเบิ่งแม่ไปซื้ออันเอายาให้
จอยดิน ผู้ใดอยู่น้ำน้องให้นะ
พ่อจะมาพาเอาเมื่ออยู่เด้นี่ เอาเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้สำลาพาจากเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยด้วยพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีจ้า